หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อม แล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มๆวันนี้กับเมนู บึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตากสิน วันนี้รายการเล่าเข้มๆของเรานะฮะไม่ได้มาคนเดียว แต่วันนี้เป็นเล่าเข้มๆตอนพิเศษแล้วกัน เรียกว่าเป็นเล่าเข้มๆล้อมวงเล่า ก็เรื่องราวนะฮะวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องราวของเจ้าบึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตากสิน ซึ่งเพิ่งได้รับการบรรยายเป็นสกุลใหม่ของโลกเลยทีเดียว ซึ่งบรรยายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หรือเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งต้องบอกว่าสกุลใหม่เนี้ยในในสับแฟมเนี้ยไม่เคยพบมากว่าร้อยปี และนอกจากนั้นยังมีเรื่อง drama สนุกๆด้วยจากการที่เขาออกมาตั้งชื่อเจ้าบึ้งตัวนี้ว่าเป็นบึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตากสิน และคนที่จะมาล้อมวงเล่ากับเราในวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีใครนะที่รู้ดีไปกว่าหนึ่งในทีมนักวิจัยที่ร่วมกันบรรยายเจ้าบึ้งชนิดใหม่นี้ ก็คุณชวลิตส่งแสงโชติครับ หรือพี่หมูนั่นเอง เข้ามาที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ พี่หมูหลายๆคนผมด้วย ผมตัวผมเองด้วยก็ต้องสงสัยว่าอยู่ดีๆครึ้มอกครึ้มใจอะไรครับพี่หมูถึงว่าไปเจอชนิดใหม่นี้ได้ยังไง หรือว่าทำไมถึงได้บรรยายชนิดใหม่นี้ขึ้นมา คืออยู่ดีๆเดินๆเจอหรือว่ายังไงครับ
เกือบเกือบสิบปีที่แล้วอ่ะสักประมาณสักแปดปีที่แล้วอ่ะไปเจอฝรั่งเขาโพสต์โพสต์ลงลงเฟซอ่ะนะเขาก็บอกว่าเห็นเป็นรูปบึ้งที่เกาะบนบนปล้องไผ่พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้สะดุดใจตรงปล้องไผ่หรอกแต่ไปสะดุดตรงตัวบึ้งมากกว่าว่าไอ้บึ้งแบบนี้เราไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นบึ้งแม่ฮ่องสอนนะติด เอส พี เนี่ยเขาบอก เอส พี แม่ฮ่องสอนแต่เราไม่ได้สนใจตรงนั้นเราสนใจตรงตรงตรงลักษณะของมันที่เราไม่เคยเห็นนะก็พยายามสืบเสาะมาว่าเอ๊ะบึ้งตัวเนี้ยมันมันมันอยู่ที่ไหนแน่นะจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะโจโฉโจโฉตอนนั้นยังไม่ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะเขาก็เอ่อทำอาชีพเอ่อลักษณะว่าพาคนเดินป่าแถวบ้านเขาอะนะเป็นไกด์นำท่องเที่ยวพวกป่าอะไรพวกนี้แล้วเขาไปเจอนะเจอปุ๊บแล้วเขาก็เอามาโพสต์อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าพี่สนใจพอเห็นปุ๊บเฮ้ยนะสนใจบึ้งตัวเดียวกันเมื่อหลายปีที่แล้วเราเราเราเห็นเลยแล้วก็เลยติดต่อเข้าไปติดต่อเข้าไปว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าสนใจนะ
อืม ครับ
จะขอตัวอย่างมาศึกษาได้ไหมเขาก็ให้มา มอบให้มาก่อนอ่าไม่กี่ตัวจากนั้นก็ให้เขาพาลงไปที่พื้นที่นะเราก็อยากจะรู้ว่าไอ้บึ้งชนิดนี้มันอยู่ในสภาพธรรมชาติแบบไหนก็ปรากฏว่าเอ้ยมัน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 อยู่ในในบ้องไผ่จริงๆ
ครับ
ตอนนั้นยังยังยังไม่ปักใจเชื่อหรอกว่ามันอยู่ในบ้องไผ่อาจจะบังเอิญเพราะเป็นต้นไม้อะที่เราเห็นน่ะมันก็อาศัยอยู่บนต้นนู้นต้นนี้มีโพรงมีรูให้มันอยู่มันก็อยู่ใช่ไหมล่ะก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะอยู่ในป่า
อืม
ดูทั้งบนดินสำรวจทั้งบนดินสำรวจทั้งต้นไม้ต้นอื่นซึ่งก็ครอบคลุมหลายกิโลเมตรแหละที่เอาแบบเต็มที่อ่ะหลายคน ก็ว่าไม่พบในต้นอื่น พบเฉพาะในบ้องไผ่เอ่อก็เลยเชื่อว่าไอ้เจ้าบึ้งชนิดเนี้ยมันมันเจออยู่ในบ้องไผ่จริงๆนะแต่จริงๆที่จุดเริ่มต้นของการค้นพบของโจโฉเนี่ยก็น่ามันเป็นความบังเอิญที่เขาเล่าว่าอาเขาอะไปตัดต้นไผ่มาทำหลักมะเขือ
ครับ
แล้วมันร่วงลงมาแล้วอาเขาก็เก็บมาให้เขาเออบังเอิญไหมจากนั้นก็ใช้เวลาศึกษาหลายปีพอสมควรนะพอบึ้งต้นไม้นี่มันก็มันมันก็ใหม่สำหรับพี่เหมือนกันเราก็รู้จักมันน้อยแหละเราก็ใช้เวลาศึกษามันค่อนข้างนาน จน เทียบแล้วเทียบอีกนะเทียบกับตัวนั้นเทียบกับตัวนี้มันก็เฮ้ยไม่ตรงสักทีเราก็เลยตีพิมพ์เป็น new genus นั่นแหละ
แล้วที่บอกว่าที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นสกุลใหม่ในรอบหนึ่งร้อยกว่าปีเนี่ยยังไงนะพี่หมูลองช่วยอธิบายให้กับผู้ชมได้ฟังหน่อยฮะ
คือคือถ้าเกิดเป็นกลุ่มแมงมุมต้นไม้ต้องเกริ่นว่าในประเทศไทยยังไม่เคยยังไม่เคยปรากฏพบบึ้งต้นไม้เลยชนิดนี้เป็นชนิดแรกแล้วถามว่า บึ้งต้นไม้ใน Southeast Asia นี่นะมีเยอะไหมมันมีแค่ สี่สกุลเท่านั้นเองซึ่งสี่สกุลเนี่ยมันจะอยู่ตามพวกฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็ใกล้สุดคือมาเลเซีย ซึ่งคำว่าใกล้สุดนะใกล้สุดของที่เราพบตัวตากสินัสเนี่ย คือพันกว่ากิโลเมตรนอกนั้นอยู่ตามทางใต้แล้วตามหมู่เกาะเลย ในตัวเนี้ยก็เป็นอีกสกุลใหม่ของของของใน subfam นั้นน่ะเนอะไหม Ornithopterinae เนี่ยมันมีทั้งหมดสี่สกุลซึ่งสกุลสุดท้ายพบเมื่อหนึ่งร้อยสี่ปีที่แล้ว
โอ้น่าสนใจมากนะฮะเรื่องที่ว่ามันอยู่ในปล้องไผ่แล้วทีเนี้ยทีมทีมวิจัยของพี่หมูเนี่ยได้ได้ศึกษากันต่อไหมว่าเรื่องของการเจาะรูในปล้องไผ่เนี่ยว่ามันเจาะได้ยังไงครับ
เรื่องรูเรื่องรูยังไม่ได้ศึกษาคือก็ได้แต่สันนิษฐานแหละว่าเออแล้ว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 ไอ้บึ้งบึ้งตากสินเนี่ยเขาก็อยู่เฉพาะไผ่สดนะแล้วก็เขาก็เจาะเองไม่ได้เราก็เลยต้องเอ๊ะสันนิษฐานว่าปล้องหรือรูที่ทำให้เกิดรูที่ปล้องเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ครับ
แมลงได้ไหมก็เป็นไปได้หนอนได้ไหมก็เป็นไปได้สัตว์ฟันแทะก็เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งนกนกบางอย่างที่มันเจาะไม่รู้ว่าสามารถหรือเปล่านะพวกนกหัวขวานไม่รู้เจาะได้ไหมเราก็สันนิษฐานไปเท่าที่เราจะนึกออกอะ หรือแม้กระทั่งรอยคนบากบางครั้งมันก็เข้าไปอยู่เหมือนกันขอให้เป็นรูที่มันเข้าไปได้มันก็อยู่แต่เท่าที่สำรวจก็คือว่าไผ่แห้งก็มีรูเหมือนกันแต่มันไม่เข้าไปอยู่เลยคิดว่าเอ๊ะมันสงสัยมันต้องการความชื้นแน่ๆเลยเพราะว่า เวลาหน้าแล้งข้างบนนั้นมันก็แรงจริงๆซึ่งในต้นไผ่ไผ่สดมันก็จะมีความชื้นอยู่ใช่ไหมอืมคิดว่ามันอาศัยตรงนั้นมากกว่า
ครับ
แต่ทีนี้จริงๆมันก็น่าศึกษาต่อนะว่า แสดงว่าไอ้บึ้งตัวนี้มันก็ต้องสัมพันธ์กับสิ่งสัตว์ที่ที่ที่มาทำให้มันเกิดรูใช่ไหมแล้วมันก็จำเพาะกับไผ่ด้วย
จากที่พี่หมูบอกว่าไปสำรวจมากับโจโฉใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาไอ้เซตนั้นเนี่ยมาบรรยายเนี่ย ตอนนั้นพี่หมูเจอมาทั้งหมดกี่ตัวครับที่บรรยายในรายงานฉบับนี้
สี่ตัว เจอตัวผู้ตัวเดียว นอกนั้นเป็นตัวเมียหมด แล้วซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ยังใหม่อยู่แล้วก็ผ่าเนี่ยแล้วก็
อืม
ผ่าไปผ่ามามันก็พัง <laughs> โปรไทด้วยยับ
<chuckles>
เหลืออยู่สามตัวที่ยังสภาพสมบูรณ์นะครับก็มีตัวผู้ตัวหนึ่งกับตัวเมียตัวนึงก็เป็นเก็บไว้ที่ขอนแก่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเมียเก็บไว้ที่นี่ซึ่งอนาคตก็จะ หาตัวผู้เหมือนกัน
ครับ
จะหามาเติมในพิพิธภัณฑ์ให้จะหายากเหลือเกินใช่ไหมว่าเดินสองวันอะเจอตัวเดียว
เพศผู้กับเพศเมียมันหน้าตาแตกต่างกันไหมฮะ มี sexual dimorphism ไหม หรือว่าหน้าตามันเหมือนๆกัน
เหมือนกันแต่ตัวผู้จะยาวๆตัวยาวๆผอมๆกว่า
อย่างที่พี่หมูบอกไปว่าเดินทางเข้าป่ากันไปไกลเป็นวันๆยังไม่พอนะ ยังหายากด้วย แล้วทีเนี้ยมันมีมันมีแบบมีทริคอะไรหรือเปล่าฮะพี่หมูว่าไอ้กอไผ่เนี่ยมันจะมีแมงมุมตัวนี้อยู่ หรือว่ามันจะอยู่ตรงนี้ปล้องนี้
คือความยากมันอยู่ตรงนี้นะคือความยาก ไผ่มันเป็นกอใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันอยู่ลำไหนแล้วมันอยู่แล้วมันอยู่องศาไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเราเราเราหามุมนี้ใช่ไหมเราจะไปหาด้านหลังไผ่บ้องอื่นมันบังแล้วอะบางครั้งเราต้องหัวซุกเข้าไปในในกอแล้วก็มองบางทีมันก็อยู่สูงมากนะมันอาจจะมีเยอะนะแต่เราหาไม่เจอ
ครับ
พบที่เดียวที่ตากกันแหละอำเภอเมืองเลยนะ <laughs> ก็เป็นในหน่วยที่นี่ก่อนนะครับก็ คือคือเท่าที่ดูเท่าที่ไปสำรวจก็เราก็สำรวจที่เดียว แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะพี่ก็สันนิษฐานว่าเออลองถ้ามีถ้ามีทุนมีอะไรก็อาจจะลองไปหาใน locality อื่นที่มันอยู่ทิวเขาเดียวกัน ป่าลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะพบเหมือนกัน
ครับ
คือเรื่องอื่นก็ก็อาจจะมีแต่ไม่ไม่ยังไม่รู้ไงเพราะว่าอย่างไปนี่ก็นี่ขนาดอยู่ในหมู่บ้านนะมันก็ยังไปลำบากเลยแล้วพี่ไม่รู้ไอ้เทือกนั้นนะเราก็ไม่รู้จักใครอ่ะ
<chuckles>
ถ้ามีใครรู้จักก็บอกหน่อยจะได้เข้าไป ขนาดไปนี่นะเข้าไปแล้วออกมาเสียเวลามากนี่นอนค้างคืนในป่าเลยนะ
ครับ
คือเอาจริงๆนะคือเข้าไปในหาอยู่นานมากเลยคือไม่เคยหาบึ้งอะไรที่มันยากขนาดนี้มาก่อนซึ่ง โจโฉก็บอกบอกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมัน มันอยู่ในบ้องไผ่เอ๊ะเราไปหาวันหนึ่งแล้วอะมันยังไม่เจอเลยเช้าจะหลดเย็นมันยังไม่เจอเลยอะนั่นแหละก็ไม่ศรัทธาเลยโอ้จนเบื่อแล้วโอ้จะได้กินข้าวอะไรก็เบื่อหาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หาต่อโอเค ได้ทีตอนบ่ายๆเออมันอยู่บ้องไผ่จริงๆเว้ยฮะ
เป็นไผ่ชนิดอะไรครับ
เป็นไผ่ลายเออแล้วไผ่นั้นเป็นริ้วนะเหมือนไผ่เหมือนเหมือนมันเป็นด่างเลยแต่มันด่างเฉพาะลำนะ
เจอบึ้งตัวนี้เฉพาะในไผ่ชนิดนี้เลยใช่ไหมฮะ
เจอไผ่อื่นด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าสกุลนี้หรือเปล่าซึ่งเจอโจโฉก็เจอแค่ตัวเดียวมันอาจจะบังเอิญไปอยู่ก็ได้แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่อยู่ไผ่อีไผ่ลายนี่แหละจริงๆสนใจศึกษาก็ลุยเลยได้นะมีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้ไอ้บึ้งตัวนี้นะมันมันพี่ว่ามันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์พอสมควรเช่น ด้วยความจำเพาะของมันที่ลักษณะการอยู่อาศัยของมันที่จำเพาะต้องไผ่เท่านั้นน่ะ นะแล้วปรากฏว่าไผ่มันก็ มนุษย์ก็เอามาใช้ประโยชน์ชาวบ้านเอามาใช้ประโยชน์ใช่ไหมตัดโค่นไผ่มาทำนู่นทำนี่ทำฝาทำบ้านทำอะไรก็ใช้ประโยชน์จากมันเราไม่รู้ว่าเขาทำลายแหล่งอาศัยของมันไปเยอะมากน้อยเท่าไหร่กับสัตว์เหมือนกัน สัตว์ที่มาทำรูมันเนี่ยก็น่าศึกษาอย่างพวกข้าพวกสัตว์ฟันแทะถ้าชาวบ้านยังใช้ประโยชน์สัตว์ฟันแทะก็เป็นไปได้เอ้ยบ้านตัวนี้อาจจะลดลงไหมแต่ตอนนี้คือก็ได้แค่ศึกษาได้แค่ข้อมูลพื้นฐานมันเท่านั้นแหละ
แล้วนอกจากในปล้องไผ่เนี่ย เจอตามพื้นอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่เจอที่พื้นไม่เจอที่พื้น
แล้วอย่างงี้ถ้า ถ้า เรา ดูในปล้องไผ่ของมันได้ไหมพี่ว่ามัน มัน มีซากแมลงอะไร หรือว่ามันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า เราจะได้รู้ไงพี่ว่ามัน มันกินอะไร
ไม่เห็นผ่าดูไม่ไม่ค่อยเห็น นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่เห็นซากอะไรเลยแสดงว่าบึ้งนี่นะคือโดยปกติแล้วบึ้งเป็นสัตว์สะอาดอยู่แล้วเวลามันกินแล้วมันจะขนมาทิ้ง
ครับ
มาทิ้งเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เจอหลักฐานมันไม่เหมือนแมงมุมบางอย่างใช่ไหมกินแล้วก็ทิ้งคราบทิ้งอะไรไว้บนใยมั่งใช่ไหม แต่บึ้งไม่มันเขาจะทำโพรงเขาสะอาดอยู่เสมอ แม้แต่เขาลอกคราบเขาก็ต้องเอามาทิ้ง
ครับ
นะแต่ตัวนี้ก็คิดว่าเหมือนกันแหละเพราะในในบ้องนี่ไม่เจออะไรเลยคือขอมีโพรงมันก็ฉาบฉาบแล้วข้างหน้าก็มีใยหน่อยหนึ่งพอให้ได้สังเกตเห็นเหมือนรูบึ้งทั่วไปเลย
ถ้ามันอยู่ในปล้องไผ่อย่างที่พี่หมูบอก แล้วทีนี้มันจะออกมาหากินยังไงพี่ มันจะ เพราะว่าพี่บอกว่าไม่เคยเจอมันตามพื้น ทีนี้มัน มันน่าจะหากินยังไงครับ
คิดว่านะมันคงมาซุ่มดักเหยื่อหน้าปากรูตอนกลางคืนน่ะอะไรเดินผ่านมาก็หรือมาเกาะมันก็คงกินแต่บึ้งมันไม่ใช่สัตว์ที่มันออกมาเดินล่าอยู่แล้วมันจะซุ่มปากรู
ครับ
ทีนี้เราไม่รู้ไอ้สิ่งที่ที่ที่ไปป้วนเปี้ยนตรงนั้นน่ะมันคืออะไรแมลงประเภทไหนเหรอผีเสื้อกลางคืนจิ้งจกเหรอ
อืม
หรืออะไรเหรอเราก็ไม่รู้ไงมันจะมีงานหน้าอีกงานหน้าก็คงจะต้องเพิ่มเรื่องของ เอ่อโมเลกุลเข้าไป นะ ซึ่งก็ แง้มๆไว้ก็คือว่า พบ บึ้งสกุลนี้แหละอีกอีกอีกสองชนิดแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรน่าสนใจก็คือว่า เอ่อจีนัสตากสินเนี่ยตากสินัสเนี่ย มันเป็นบึ้งที่จำเพาะกับต้นไม้ใช่ไหม
ครับ
อีกสองชนิดที่เราพบเนี่ยเอ่อก็สันนิษฐานเฉยๆว่ามันอาจจะจำเพาะกับต้นไม้ชนิดนั้นๆไหมที่มันอาศัยไหมอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลมากพอนะต้องไปสำรวจเพิ่ม
อืม ครับ
เพราะว่าที่ได้ตัวอย่างมาได้มาตัวอย่างมาที่ละตัวต้นไม้คนละชนิดเราก็ยังแค่ที่ละตัวเราบอกไม่ได้เลยมันจำเพาะไม่เฉพาะเราก็ต้องไปดูเพิ่มอะไรเงี้ย น่าตื่นเต้นเนาะ
ทีนี้นะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่หมูเนี่ยแกจบสายช่างมาเลย ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันจากช่างอ่ะมันไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกับสัตววิทยาหรือว่าการบรรยายสิ่งมีชีวิตสกุลใหม่ได้เลยมันห่างกันมากนะพี่หมู แล้วทุกวันนี้พี่หมูเข้าวงการมาอยู่ในวงการแมงมุมจนมาเป็นเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยได้ยังไงฮะ
แต่ก่อนนี่เป็นพ่อค้า ขายบึ้งสนุกสนานมาก คือคือขายเราไม่ได้ขายแต่บี้ตะบันขายนะเราขายแล้วสมัยก่อนขายเนี่ยก็ ก็คือขายเฉพาะบึ้งที่เกิดจากการเพาะพันธุ์นี้ขายไปขายมาเนี่ยเราก็อยากมีความรู้ด้านอื่นเกี่ยวกับมันเพิ่มไง ก็เลยเริ่มศึกษาจริงจังนะโดยเฉพาะบึ้งไทยนะไม่สนใจบึ้งนอกนะนะ
ครับ
นั่นนะเป็นที่มาว่าถึงทำไมถึงมาศึกษามันอย่างจริงจัง เริ่มจากเลี้ยงก่อนรักนะแล้วก็ทำการค้าก็นี่มัน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วทางนั้นน่ะนะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าก็คือคำถามที่ว่าในประเทศไทยมันมีบึ้งกี่ชนิดเหรอหรือว่าในประเทศหรือในธรรมชาติเนี่ยมันดำรงชีวิตยังไงมันอยู่ยังไงมันอะไรซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราอยากจะรู้
ครับ
นะ มันเลยเป็นที่มาที่มาศึกษาไอ้ไอ้ไอ้บึ้งนี้อย่างจริงจังนะก็เริ่มแบบงูปะปะงมงมซาวๆเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็มาถึงวันนี้ก็ถือว่าดีใจที่มาถึงวันเนี้ยแต่ตากบึ้งตากตากซินัสเนี่ยก็ ต่างประเทศเขาเขาตื่นเต้นกับการค้นพบนี้มากนะมันเป็นบึ้งบึ้งชนิดแรกเลยที่มันมันเลือกต้นไม้ที่มันอยู่ซึ่งมันใหม่มากในวงการวิทยาศาสตร์
แสดงว่าจริงๆแล้วไอ้ไอ้บึ้งชนิดเนี้ยถูกเลี้ยงกันมานานแล้ว คือถูกเอาเข้ามาสู่ในตลาดสัตว์เลี้ยงกันมานานแล้ว มีคนเคยเจอเคยเห็นตัวมันแล้วเคยมีครอบครองกันแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นสกุลใหม่ หรือยังไม่ได้บรรยายอะไรก็ตาม ก็เลยเรียกติดปากกันไปว่าบึ้งแม่ฮ่องสอนเป็นชื่อทางการค้าของมัน แสดงว่าที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยน่าจะมีบึ้งตัวนี้ถูกป่ะฮะ
ใช่แม่ฮ่องสอนซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกในแม่ฮ่องสอนมันมีจริงหรือเปล่าอ่ะแต่เท่าที่พยายามค้นหาเนี่ยเราก็ยังไม่พบอ่ะก็เข้าใจว่าถ้าเป็นในเรื่องของวงการขายมันก็เป็นที่แน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเราพบพึ่งบึ้งหรือหรือซื้อสัตว์ชนิดใดเราก็ไม่อยากให้คนไปหาในในแหล่งนั้นใช่ไหมเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะบอกข้อมูลที่เจอที่นึงแล้วบอกอีกที่นึงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะถ้าเราเป็นพ่อค้าไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งเราก็บอกอีกที่นึงใช่ไหมหรือมันอาจจะมีอยู่ที่แม่ฮ่องสอนจริงก็เป็นไปได้แต่อันนั้นตอนนี้ก็พยายามหาก็หาไม่เจอ
ครับ
แต่ใครมีข้อมูลนะเจอแล้วก็บอกได้นะเราจะได้เอามาดูที่มันเป็นอีกชนิดหนึ่งไหม
ตอนที่ paper เนี้ยหรือการบรรยายชนิดใหม่ของเจ้าบึ้งตัวเนี้ยออกมาใหม่ๆโหดังช่วงนั้นน่ะ drama กันสนุกเลยเริ่มจากชื่อก่อนมีคนบอกว่าอ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่ตั้งชื่อตามคนเจอล่ะโจโฉเป็นคนเจอทำไมไม่ตั้งชื่อว่าบึ้งโจโฉทำไมมาตั้งชื่อบึ้งตากสินบางคนก็นู่นไปนู่นเลยอ่านจากชื่อวิทย์บอกนี่บึ้งทักษิณไปกันใหญ่บางคนก็บอกว่าถ้าหลายคนเขาได้ยินชื่อนี้ไม่ได้นะได้ยินชื่อทักษิณนี่คือพร้อม drama แต่พี่ลองเล่ามาแบบเคลียร์ใจกันไปเลยว่าที่มาของชื่อตัวเนี้ยมันมาจากไหนแล้วทำไมถึงไม่ตั้งเป็นชื่อโจโฉ
ที่มาของชื่อนี่คือว่าตอนไปพบเนี่ยเราก็คุยกับคนพบอะคุยกับโจโฉว่าเอ๊ะเราเราเราจะใช้ชื่ออะไรดีบอกตรงๆเลยนะเคยเสนอนะว่าเอาเป็นชื่อโจโฉไหมเพราะคุณเป็นคนเจอโจโฉว่าเอ๊ะมันจะดีเหรอพี่มีชื่ออื่นไหมที่เอามาแคนดิเดตกันนะไหมเขาจะได้เลือกหรือมันมีชื่อที่ดีกว่านี้ไหมที่เขาจะเลือกอ่ะนึกไหม
ครับ
ก็คุยกันไปคุยมาเอ๊ะวันที่เราไปเจอเนี่ยก็เป็นช่วงเทศกาลเขาเทศกาลตากสินเขาเฉลิมฉลองใหญ่โตเลยงานระดับจังหวัดเลยแล้วเราเราเราไอ้ที่พบก็พบที่จังหวัดตากก็เลยบอกเฮ้ยมันมันประจวบเหมาะกันอย่างนี้ดูว่าเราจะตั้งชื่อสำหรับให้คนตากได้ภาคภูมิใจไหมเอาเป็นชื่ออะไรดีก็ช่วยกันคิดไงว่าเอองั้นก็ชื่อพระเจ้าตากสินไหมล่ะ
อื ม ครับ
เพราะพระองค์ท่านก็เคยเป็นเจ้าเมืองที่นี่ด้วยนะ
อืม
แล้วก็เจอที่จังหวัดตากด้วยช่วงที่ไปหาก็ไปหาในช่วงที่เขาเฉลิมฉลองกันด้วยเอาชื่อนี้มาล่ะโจโฉก็เสนอผมเอาชื่อนี้แหละก็ก็เอาเอาตากสินเนี่ยก็ตั้งเป็นตากสินนะไหมล่ะเป็นจีนัสตากสินไปเลยส่วนชื่อนี่ก็ก็คิดถ้าก็ยังเสนอต่อแล้วจริงๆก็ถามต่อว่าเอ๊ะเป็นสกุลตากสินนัสแล้วแล้วชื่อจะเอาเอาโจโฉเอาไหมก็คุยกันก็บอกว่าเออชื่อเนี่ยเอาเป็นชื่อลักษณะลักษณะพิเศษของมันละกัน
ครับ
นะมันอาศัยอยู่ในบ้องไผ่ใช่ไหมแล้วก็เป็นชื่อแบมบัสละกันที่มันมาจากคำว่าแบมบูอ่ะเขาก็ไปตีความอะไรก็ไม่รู้พี่ก็งงนะไปลากมาตั้งแต่อะไรแล้วไม่อยากจะพูดถึงนะแต่มันมีอีกตัวหนึ่งนะไม่อ่าอ่าคนที่อยากจะให้ชื่อบึ้งโจโฉอ่ะไม่ต้องกลัวครับอีก new genus ตึงเป็น genus ของโจโฉแน่นอนถ้าจะพูดให้ลึกกว่านั้นอ่ะวันที่ไปเจอน่ะเจอเจอพร้อมกันนะตัวหนึ่งอยู่บนดินไอ้ตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ตัวหนึ่งอยู่บนดินแล้วแล้วยังไงวะความน่าตื่นเต้นคือ new genus ทั้งคู่บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ต้องด่าคนวิจัยหรอกคือเตรียมไว้ให้แล้ว
ก็เคลียร์กันไปเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าชื่อที่เป็น drama กันเนี่ยเขาก็ตั้งตามชื่อจังหวัดตากแล้วก็ช่วงที่เขาได้ไปสำรวจเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีงานประเพณีของพระเจ้าตากสินพอดี และที่โจโฉไม่เอาเพราะว่าเขาก็จะให้ตั้งชื่อเพื่อบอกว่ามันเอกลักษณ์ของมันเนาะว่าเจอที่จังหวัดตากและอยู่ในปล้องไม้ไผ่ แต่อย่างที่พี่หมูแง้มๆมาแกบอกว่ารอก่อนอีกสองตัวยังมีอีก เดี๋ยวให้ชื่อโจโฉแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคนที่ drama ที่เป็นแฟนคลับโจโฉเนาะและเก็บแรงไว้ไม่ต้อง drama แล้วเพราะว่าอนาคตแกเตรียม drama ที่ใหญ่กว่านี้แน่ๆ เตรียมเลยอันนี้วงในเลยว่าอีกไม่นานนี้เตรียมมี drama เรื่องแมงมุมชนิดใหม่แน่ๆแล้วก็วันนี้นะฮะเล่าเข้มๆตอนล้อมวงเล่านะกับพี่หมูก็ต้องขอบคุณพี่หมูนะที่ให้เกียรติกับรายการเราใครที่ชื่นชอบอยากให้รายการเราพาใครมาพูดคุยหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้และถ้ารายการนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือจะกดระฆังจะได้ดังกังวานไปเลยกดกันไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดรายการตอนใหม่ๆสำหรับวันนี้เล่าหมดซะแล้วไปพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ